สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาทดลองทำอะไรสนุกๆบน Excel กันนะคะ นอกจากสนุกแล้วยังได้ประโยชน์ด้วยนะ อันนี้สำหรับคนที่ทำงานบน Excel แล้วสร้างชีตขึ้นมาใช้งานเนี่ยจำนวนมากนะคะ แล้วมีปัญหาในการเลื่อนหาข้อมูล เวลาเราทำงานมันจะมีชีตหนึ่งใช่ไหมที่เราจะต้องแบบเลื่อนไปดูชีตนั้นน่ะบ่อยๆ ส่วนใหญ่จะเป็นชีตสรุปข้อมูล และไอ้ตัวชีตสรุปเนี่ยมันจะอยู่หน้าแรก <laughs> หรืออาจจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะทีนี้พอจำลองว่าชีตที่เราต้องมาเลือกเนี่ยมันอยู่หน้าสุดเลย หรือไม่บางทีก็จะแบบเป็นชีตสุดท้ายอะที่เราจะใช้เวลาในการเลื่อนหานานมาก เพราะบางทีข้อมูลเราแบบหลายชีตมาดูตัวอย่างที่แพรทำไว้นะคะ อันนี้แพรทำเป็นปุ่มลัด Ctrl Q กับ Ctrl W ไว้นะคะ ถ้าเกิด Ctrl W เนี่ยจะไปขวาสุดนะถ้ากดให้ดู นี่จะเลื่อนมาชีตสุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดแพรกด Ctrl Q ก็จะมาชีตแรกสุดเลย เดี๋ยวในคลิปนี้จะสอนให้ทุกคนสามารถสร้างปุ่มลัดแบบนี้ขึ้นมาใช้งานได้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยถ้ามาจาก YouTube นะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่อง เพลินนิ่ง Channel ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้ ความรู้ที่จะช่วยให้เพื่อนๆทำงานได้ไวขึ้นและง่ายขึ้นนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆจะต้องมีเมนู Developer นะคะเมนู Developer เนี่ยจะทำให้เราสามารถเข้าไปเขียนโค้ด VBA ได้ ตัวปุ่มลัดเนี่ยมันจะสร้างโดยใช้โค้ด VBA นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีปุ่มนี้ เมนูนี้ก็ให้มาที่ไฟล์นะคะ แล้วก็เลือก Option ตรงนี้จะมี Customize Ribbon นะคะ ก็ติ๊กถูกที่ Developer ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นพวกเมนู ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยแสดงว่าตรงนี้ไม่ได้ติ๊กก็ติ๊กซะ แล้วก็กดโอเค เดี๋ยวแพรจะขอลบข้อมูลที่เขียนโค้ดเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มพร้อมกัน แพรก็แอบไปลบโค้ดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนมาที่เมนู Visual Basic นะคะ คลิกขวาที่ตรงนี้นะคะ แล้วเลือก Insert เลือกโมดูลนะคะ เวลาเราจะเขียนโปรแกรมเนี่ย เราจะเขียนโปรแกรมไว้ที่ตัวโมดูล ตัวโปรแกรมชุดแรกเราจะเขียนสำหรับให้มันไปที่ชีตแรกนะคะ วิธีการเขียนโปรแกรมเนี่ย เขียนอย่างนี้ sub นะคะ เราตั้งชื่อโปรแกรมตั้งเป็นอะไรก็ได้นะคะแพรจะตั้งว่า first sheet ก็ตั้งให้มันสื่อ <laughs> เวลามีหลายโปรแกรมแล้วเราจะได้ไม่สับสนนะคะ แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดกด enter นะคะ อันนี้จะเป็นโครงของโปรแกรมเรานะคะ เวลาเราจะเขียนโปรแกรมเราจะเขียนอยู่ในนี้ การที่จะสั่งให้โปรแกรมเนี่ยเขาไปคลิกที่ชีตที่เราต้องการ เราสามารถระบุได้เป็นชื่อชีตหรือจะระบุเป็นเลขตำแหน่งชีตก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวที่จะใช้เข้าถึงเนี่ย เราจะใช้เป็นคำสั่งนี้นะคะชีตวงเล็บเปิดนะคะ แล้วก็ตามด้วยลำดับของชีตที่เราต้องการ ในที่นี้ตัวชีตแรกก็คือลำดับที่1นะคะ แล้วก็ใช้คำสั่ง select ก่อนใส่คำสั่งให้มันก็กด dot นะคะ select ความหมายของบรรทัดนี้นะคะ ก็คือชีตลำดับที่1 เลือกซะ <laughs> เลือก ต้องแปลจากข้างหลังไปข้างหน้า เลือกชีตที่เป็นลำดับที่ 1 นะคะ โอเค อันนี้เป็นตัวแรกนะคะ เดี๋ยวแพรขอเขียนอีกตัวหนึ่ง เป็นของ last sheet นะคะ เมื่อกี้แพรก๊อปมานะ อันนี้ first อันนี้ last เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ตรงนี้นะคะ ระวังนิดนึงชีตมี s ด้วยนะคะ ตอนแรกแพร พิมพ์ไม่ครบ <laughs> มันก็ไม่ได้นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะชีตที่เป็นสุดท้ายเนี่ย แล้วก็ชีตสุดท้ายเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมคะ ว่าเป็นชีตที่เท่าไหร่ ก็เราสามารถใช้คำสั่งหาจำนวนของชีตทั้งหมดที่มีในไฟล์นี้ได้นะคะ เดี๋ยวแพรขอปิดอันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวโชว์ให้ดู การใส่ขีดแบบนี้มันจะหมายถึงว่าอย่าเพิ่งทำงานนะคะ มันจะเป็นสีเขียว ถ้าแพรอยากนับว่า ในไฟล์นี้มีชีตจำนวนเท่าไหร่นะคะ ใช้คำสั่งนี้ได้ sheets sheet แล้วก็สั่งให้เขานะคะ ง่ายๆอย่างนี้เลยคำสั่ง นับชีตทั้งหมดมา แล้วก็ตัวนี้ถ้านับเราไม่แสดงออกมาเราก็ไม่เห็นใช่ไหมคะแพรก็จะประกาศใช้ message box นะถ้าเราอยากแสดงค่าอะไรนะคะ เราใช้ message box เนี่ยมาช่วยได้ มันจะทำหน้าที่เป็น pop up ข้อมูลขึ้นมา เดี๋ยวแพรจะกดให้ดูนะคะ ตอนนี้เราน่าจะมีอยู่ประมาณ 15 ชีตนะคะ ก็คือเป็นชีตเดือนมกราถึงธันวา แล้วก็มีชีตทั่วไปอีก 3 ชีตนะคะ ขอเรียกใช้ตัวนี้ กด play ตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ15 ชีตจริงๆเนี่ยแหละการทำงานของตัว pop up message box นะคะ ทีนี้เราจะใช้ตัวนี้มาเป็นตัวแทนของลำดับชีตนะคะ ตัวนี้ทำ test ให้ดูเฉยๆ เดี๋ยวแพรจะลบออกไปนะคะ ก๊อปตัวนี้มาใช้ แบบนี้นะคะ ตัวเลขที่อยู่ในนี้ก็คือจำนวนชีต อันนี้ก็คือชีตที่ 15 สมมุติมีชีตเพิ่มขึ้น จำนวนชีตตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนไปนะคะ โอเค เดี๋ยวแพรจะ ใส่ตัวคำสั่งพวกนี้ไว้ในปุ่มลัดนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะคะว่าตัวปุ่มลัดที่เราจะตั้งเนี่ยเป็นอะไร ของแพรเนี่ยจะตั้งเป็น Ctrl Q เป็น first Ctrl W เป็น last นะคะ เป็นตัวสุดท้าย ก็ 2 ตัวนี้แพรไม่ค่อยได้ใช้ เพื่อนๆลองดูแล้วกัน พยายามอย่าไปซ้ำกับตัวปุ่มลัดที่มันมีอยู่แล้วนะคะ เช่น Ctrl S อะไรเนี่ยเอาไว้เซฟไม่แนะนำนะ วิธีการใส่นะคะ ก็คือมาที่ Macro ตัวนี้จะเป็นตัวโปรแกรมที่เราเขียนนะคะ First sheet เนี่ยเราจะใส่ในปุ่มลัดทำยังไง ก็มาที่ Option ตรงนี้นะคะ กด Option ขึ้นมาเราสามารถใส่ปุ่มลัดหรือ Shortcut Key ตรงนี้ได้นะคะ เราก็ใส่เป็น Ctrl Q กดโอเค นี่ตั้งแล้ว Last sheet ก็ Option Ctrl W กดโอเค แล้วก็ปิดนะคะ ทดลองใช้ดูนะคะ Ctrl W Ctrl Q โอเค ใช้ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ สมมุติเรามีชีตที่เราโปรดปรานนะคะ อาจจะเป็นเดือนอะไรสักเดือนหนึ่งในนี้ อาจจะเป็นเดือนกรกฎานะคะ เดี๋ยวเราจะทำปุ่มลัดเพิ่มนะคะ เพื่อให้มันมาที่เดือนกรกฎาแบบรวดเร็วนะ ก็กลับมาที่ Visual Basic ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะก๊อปมาใช้ก็ได้นะ จริงๆมันเขียนไม่ค่อยยาวเท่าไหร่หรอกคำสั่งพวกนี้ อันนี้จะเป็นชีต select July ละกัน ตรงชีตตรงนี้นะคะ นอกจากจะใส่เป็นลำดับแบบนี้แล้ว เราสามารถใส่เป็นชื่อชีตได้นะคะ ก็พิมพ์ชื่อชีตลงไปในนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าชื่อชีตมันเป็นข้อความเราใส่ฟันหนูครอบแบบนี้นะ แล้วก็ชื่อชีตชื่อ income July เขียนให้ตรงนะคะ ไม่งั้นมันหากันไม่เจอเนี่ย ความหมายก็คือเลือกชีตที่มีชื่อว่า income July ง่ายไหม VBA <laughs> ค่อนข้างที่จะตรงตัวนะ อยากเลือกชีตไหน ก็ใส่ชื่อชีตหรือไม่ก็ลำดับ อันนี้ก็เหมือนไวยากรณ์ของพวกภาษานะคะ ถ้าเกิดเรารู้หลักในการเขียนมันก็ไม่ยาก ตัวนี้เราจะใส่เป็นปุ่มลัด Ctrl J แล้วกันนะคะ Option Ctrl J โอเค แล้วก็มาทดสอบกันนะคะ สมมุติตอนนี้อยู่เดือนมีนา อยากไปเดือนกรกฎาคม Ctrl J ก็มาคลิกละ ข้อมูลจริงๆมันก็เหมือนกันนะคะ แพรวไม่ได้ทำข้อมูลอะไรขึ้นมาใหม่ แค่ก๊อปมาไว้เฉยๆ แต่ว่าให้เพื่อนๆดูตรงชีตที่ Excel มันเลือกให้สมมุติอยู่ชีตแรกสุดกด Ctrl Q นะคะ แล้วก็กด Ctrl W แล้วก็กด Ctrl J ขยับได้อย่างที่ใจเราต้องการเลยนะคะ อันนี้ก็เพื่อนๆสามารถไปประยุกต์ใช้กับไฟล์ตัวเองได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ถ้าไม่อยากให้โค้ดที่เราเขียนหายนะคะ อย่าลืมเซฟไฟล์เป็น .xlsm ด้วยนะคะ Save as นะ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น xlsm เพื่อที่จะได้ฝังโค้ดเอาไว้ ไม่งั้นเวลาที่เปิดในครั้งถัดไปเนี่ย ตัวโปรแกรมที่เราอุตส่าห์เขียนไว้จะใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นการเซฟแบบที่ไม่มี